ซื้ออ้าว
ใครนะเขาบอกให้กินมดเหรอ นี่แอป
เอ้าเขาให้กดแบบนี้
อ๋อแอป ขอนั่ง
มาเออ นี่ ตรงนี้
เคยดู
พูดมาเลยพูดมาเลยอยากพูดอะไรน่ะเร็ว แอปพี่อยากถามหน่อยตอนแอปน่ะ แอปอยากรักพ่อป๋องแอปไม่ใช่ โอ้ยแอปอยากพูดอะไรกับแม่เข็มฮะ เร็วพูดก่อนเร็ว
ไม่มีไม่มีไม่มี
พี่รู้แอปพูดจะพูดอะไร
ไม่ละอันเดิม
แม่เข็ม พี่จะพูดแล้วเด้อ เขาไม่กล้าพูดตอนพ่อป๋องอยู่ไง เอ็มมาอยากให้แม่เข็ม เอ็มอยากให้แม่เข็มอะไรวะ จำไม่ได้ อยากให้แม่เข็ม กลับมา เกี่ยวข้าว แล้วก็เอาเงินมาเยอะๆแต่กู ไม่ลาวไม่ลาว
เรามีลาวะ